บางคนนั่นลงไปวัดไปจังหันหวังกินของเศษจังสีก็มีเห็นบ่ไม่ใช่สีไม่ใช่มีไม่ใช่หนูไม่ใช่สู้ไม่ใช่แดงไม่ใช่แพงไม่ใช่จอยพวกนี้มักทำท่านแต่เราไปเป็นปีดแนวจะวอสังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับเจียวปลาแดกพ่อที่ถือไปแลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบหัวขัวไก่เห็นหยังก็เก็บใส่ข้าวต้มขนมบ่จักสองมือจมบ่จักสองบาแบกถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไว้กินคาบแรงผุนตัวล่างเถื่อคันบ่เสือกะซ่อมเบิงย่ำมีงานเมื่อได้สังฆทานห่อปลาห่อเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเว้าพื้นท่านขวนมีก็มีบ้านหมอแค้นแดงต่อยพุ่นดอกบางคนนั่นลงไปวัดไปจังหันหวังกินของเศษจังสีก็มีเห็นบ่ไม่ใช่สีไม่ใช่มีไม่ใช่หนูไม่ใช่สู้ไม่ใช่แดงไม่ใช่แพงไม่ใช่จอยพวกนี้มักทำท่านแต่เราไปเป็นปีดแนวจะวอสังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับเจียวปลาแดกพ่อที่ถือไปแลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบหัวขัวไก่เห็นหยังก็เก็บใส่ข้าวต้มขนมบ่จักสองมือจมบ่จักสองบาแบกถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไว้กินคาบแรงผุนตัวล่างเถื่อคันบ่เสือกะซ่อมเบิงย่ำมีงานเมื่อได้สังฆทานห่อปลาห่อเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเว้าพื้นท่านขวนมีก็มีบ้านหมอแค้นแดงต่อยพุ่นดอก บางคนนั่นลงไปวัดไปจังหันหวังกินของเศษจังสีก็มีเห็นบ่ไม่ใช่สีไม่ใช่มีไม่ใช่หนูไม่ใช่สู้ไม่ใช่แดงไม่ใช่แพงไม่ใช่จอยพวกนี้มักทำท่านแต่เราไปเป็นปีดแนวจะวอสังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับเจียวปลาแดกพ่อที่ถือไปแลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบหัวขัวไก่เห็นหยังก็เก็บใส่ข้าวต้มขนมบ่จักสองมือจมบ่จักสองบาแบกถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไว้กินคาบแรงผุนตัวล่างเถื่อคันบ่เสือกะซ่อมเบิงย่ำมีงานเมื่อได้สังฆทานห่อปลาห่อเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเว้าพื้นท่านขวนมีก็มีบ้านหมอแค้นแดงต่อยพุ่นดอกบางคนนั่นลงไปวัดไปจังหันหวังกินของเศษจังสีก็มีเห็นบ่ไม่ใช่สีไม่ใช่มีไม่ใช่หนูไม่ใช่สู้ไม่ใช่แดงไม่ใช่แพงไม่ใช่จอยพวกนี้มักทำท่านแต่เราไปเป็นปีดแนวจะวอสังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับเจียวปลาแดกพ่อที่ถือไปแลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบหัวขัวไก่เห็นหยังก็เก็บใส่ข้าวต้มขนมบ่จักสองมือจมบ่จักสองบาแบกถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไว้กินคาบแรงผุนตัวล่างเถื่อคันบ่เสือกะซ่อมเบิงย่ำมีงานเมื่อได้สังฆทานห่อปลาห่อเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเว้าพื้นท่านขวนมีก็มีบ้านหมอแค้นแดงต่อยพุ่นดอกบางคนนั่นลงไปวัดไปจังหันหวังกินของเศษจังสีก็มีเห็นบ่ไม่ใช่สีไม่ใช่มีไม่ใช่หนูไม่ใช่สู้ไม่ใช่แดงไม่ใช่แพงไม่ใช่จอยพวกนี้มักทำท่านแต่เราไปเป็นปีดแนวจะวอสังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับเจียวปลาแดกพ่อที่ถือไปแลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบหัวขัวไก่เห็นหยังก็เก็บใส่ข้าวต้มขนมบ่จักสองมือจมบ่จักสองบาแบกถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไว้กินคาบแรงผุนตัวล่างเถื่อ คันบ่เสือกะซ่อมเบิงย่ำมีงานมือได้สังฆทานห่อปลาห่อเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเว้าพื้นท่านขวนมีก็มีบ้านหมอแค้นแดงต่อยพุ่นดอกบางคนนั่นลงไปวัดไปจังหันหวังกินของเศษจังสีก็มีเห็นบ่ไม่ใช่สีไม่ใช่มีไม่ใช่หนูไม่ใช่สู้ไม่ใช่แดงไม่ใช่แพงไม่ใช่จอยพวกนี้มักทำท่านแต่เราไปเป็นปีดแนวจะวอสังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับเจียวปลาแดกพ่อได้ถือไปแลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบหัวขัวไก่เห็นหยังก็เจ็บใส่ข้าวต้มขนมบ่จักสองมือจมบ่จักสองบาแบกถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไว้กินคาบแรงผุนตัวล่างเถื่อคันบ่เสือกะซ่อมเบิงย่ำมีงานมือได้สังฆทานห่อปลาห่อเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเว้าพื้นท่านขวนมีก็มีบ้านหมอแค้นแดงต่อยพุ่นดอก